คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
ที่เขาไฟกันเสร็จแล้วนะ
เขาก็ยิงกันแถวนี้เลยเหรอวะ
เห็นรถอยู่หน้าคุกเต็มเลย
เขากำลังไปเมืองบนกันอะ
เราจะตีเลยป้าหรือยังไงอ่ะ
เนี่ยมาคุกไปให้หมดอ่ะแล้วให้มาติดต่อไปอ่ะ
ติดต่อเลยก็ได้นะ
หรือที่ติดต่อไปที่ติดต่อไปหน่อยดิ
เติมน้ำมันอยู่แบบ
เอ้ยเล่นไม่ออกเลยว่ะ ระหว่างน้องกับสาวแน่นอนเราเลือกฮะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไอ้เหี้ยมาอยู่ข้างเราปะเนี่ยหน้าโฮมโปร
ใช่นี่ไง
ข้างเราเลย
เฮ้ยข้างเรา
มาแล้วอย่า
มึงเอาเลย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 
รถสี่ปะรถสี่ปะเอ้ยรถแดงดิ
โฟกัสรถใหญ่อะรถใหญ่อะ
โฟกัสรถสี่หน่อย
อุรุตปลอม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 
โฟกัสไอ้คันใหญ่อะรถสี่คันใหญ่อะ
ไอ้รถสี่ล้อแตกแล้วหนึ่ง เมารถสี่เมารถสี่
รถสี่สีขาวรถสี่สีขาว
โฮมโปรอยู่ฝั่งตรงข้ามโฮมโปรรถสี่ หน้าโฮมโปรใครที่
ล้อแตก
เพื่อน
ไม่ต้องชนไม่ต้องชนบล็อกอย่างเดียวถ้ามันคว่ำมา ถ้ามันคว่ำไม่ต้องชน
ปืนกดให้ล่วง
มันไหวไหมไอหัวชมพูที่
บอกไว้เฉยบอกไว้เฉยปืนยิงให้หน่อยปืนยิงให้หน่อย บอกไว้
โทรศัพท์โดนขโมย มาตรงที่หน่อย โทรศัพท์โดนขโมยนะ
เสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใส
อืม
เสียงอยู่สายอ่ะเสียงอยู่สาย ถ้าจะลงป้ายส้มหน้าโฮมโปร
เขาตกเขาตก
มา
พี่โดนยิงปะเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งให้เอาให้ตกก่อนเอาให้ตกก่อนเอาให้ตกก่อนอย่าเพิ่งลงรอฟังเสียง
ตกแล้วนะหนึ่งคนนะ
เขาตกแล้ว
ตกแล้วฝั่งตรงข้ามตกไปแล้วไม่ใช่หรอ
ตกแล้วฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามโฮมโปรนะ
มาลงไปส้มมาลงไปส้มหน้า
มาลงไปส้มหน้าโฮมโปรไปส้มหน้าโฮมโปร
ไปส้มไปส้มไปส้มเพื่อนสั่งแล้ว
ลงลงลง มึงดันลงแล้วดันไป
ปืนเขาล่วงนะข้างล่าง
ลงแล้วดันไปลงแล้วดันไปดันไปลงดันไป ลงแล้วดันไป
ทำไมยิงไม่ออก
ปืนดู
กดยิงไปโคตรนาน
ล่วงนะ
เออ
เพื่อนตายเพื่อนตายช่วยเพื่อน
ปืนมากดตรงฝั่งบ้านเราดิ
พี่งา
โอเคฝั่งบ้านเรา
คันนั้นปืน
เรามาตรง
กดแล้วกดแล้วกดแล้วเอ้า
กินกันตันกลัวเขากินกันตันเขากินกัน
เขากินกันตันเขากินกันตันโอเค
เขากินกันตัน
ขึ้นรถให้ได้พี่ขึ้นรถให้ได้ผมครบอยู่
แย่งศพมาแย่งศพมาแย่งศพมา
เฮ้ยเขาเอาศพเพื่อนไป ฉบเพื่อนหน่อยฉบเพื่อนหน่อยสวยสวยสวย เฮ้ยฝั่งนี้ไหวปะ
อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึงซ้ำหน่อย
เพื่อนเราตายเยอะมากมาหน่อย
เพื่อนเอาเพื่อนด้วย
ฝั่งมาหน่อย
ยิงไม่โดนเลยเฮีย กูมาเลย
กูล่วงกูล่วง
เฮ้ย
ครับขอโทษครับ
แหมโคแหม
แหมอะไรมันใช่เวลาไหมเนี่ย มันใช่เวลาไหมเนี่ย
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำก่อนกลางไฟ
ชุบเองแล้วชุบเองแล้ว
อุ้มเขาไปหน่อยอุ้มเขาไปหน่อยอุ้มเขาไปหน่อยเขาตาย
ไหวไหว
ต้องกลับมา
เอาศพมาทิ้งเอาศพมาฝั่งป้ายองค์โปนะบอกเพื่อน
ไอ้เก๋น่ะ
เรารับอยู่รถประมูลเรารับอยู่
ดันมาดันมาอยู่คุบกันไอ้เหี้ยเพื่อนหายว่ะไอ้เหี้ย
แท็กน้ำ
แท็กน้ำเนี่ยแท็กน้ำเนี่ย
เพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิงเราไหวเราได้อยู่เราได้อยู่นิดหน่อย
วงนอกวงนอกเคลียร์ไปผมดูกลางไฟ
เราได้อยู่ ดันไปดันไปแข่งยังอยู่ทุกคนแข่งยังอยู่แข่งยังอยู่
พี่คนเห็นแล้วเห็นแล้วชนรถออกหน่อย
แข่งยังอยู่ทุกคนแข่งยังอยู่ถึงแข่งจะโดน
เดี๋ยวก็ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวก็ไม่อยู่แล้ว
แข่งอยู่แข่งอยู่
ปืนล่วงหนึ่งปืนล่วง
เอาไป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 ข้างนอก
อยากแต่
ดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมาเอาเอ็กอุ้มไปอุ้มเอ็กไปดึงเพื่อนมาก่อนดึงเพื่อนมาก่อนดึงเพื่อนมาก่อนยิงให้ยิงให้ยิงให้
ดึงไม่ได้งั้นปล่อยปล่อยเดี๋ยวทำให้
พันให้
ชุบแล้ว
ใต้สะพาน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 
ตะโกนเรียกวี
ตกยังตกยังตกปะ
ตกนะผมตกนะตกนะ
วีมาเล่นทางนี้
หลังบ้านเยอะไปขึ้นมาหน่อย
ปืนหล่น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 ซ้ำปืนหน่อย มากดปืนมาเขาหน่อย
เอาเองหน่อย
ตัวครับตัวครับ
ไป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 
กลางไฟน้อย
คุณลองลูกยิงกี่คนเนี่ยกลับมาชุบเพื่อนก่อน
ตกมาตก
หลบหลบหลบอย่าขวาอย่าขวาอย่าชนรถออก
ข้างในมาเข้ามาตกข้างในยิงดิ ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้หรอก
ออกไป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 
เฮ้ยเอาไปบ้านเรา
มึงชุบเพื่อนก่อนมึงชุบเพื่อนก่อน
เพื่อนอยู่ไหน
ที่สวิตช์ครบไปนะ
คอริต้าม่วง
ตื่นตื่น
นี่ใครยิงล้อกูเนี่ย ผมจะไม่ยิงล้อหลังสองล้อด้วย ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
ไม่ตายไม่ตายเพื่อนไม่ตาย
บอกบอกบอกไม่ตายก็บอก
ซ้ำไปซ้ำไป
ศพมักง่ายมาเอาศพหลังบ้านหน่อย
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือสองคน
เหลือบนรถอ่ะบนรถยิงยิงคนบน
รถคนหนึ่งปืนโฟกัสหน่อย
ถ้ารู้ว่าน้อยแล้วคามื
กลางไฟกลางไฟรถบนรถกลางไฟคนหนึ่ง
คนเดียวเหลือคนเดียว
ตกทาง
คามือแล้วขึ้นรถคามือแล้วขึ้นรถถ้ามันน้อยแล้วอ่ะ
มีแม่นเกินแม่นเกิน
ยังไม่ตาย
โดนยิง
รอ
โดนยิงอยู่โดนยิงอยู่
ไกด์หน่อยปืนเขาไกด์หน่อย
โดนยิงอยู่นะโดนยิงอยู่
นี่ขับยากใครยิงล้อหลังกูเนี่ย
ล้อหลังแตกแล้ว
ขับยากจัด มันยิงแบบเลือกยิงสองล้อหลังผมด้วยนะ
ทางรถไฟนะผมยิงให้กลัวอยู่เนี่ยรถไฟเหรอขอปืนขาวข้างรางรถไฟหน่อยดิยิงยากมากเลย
ข้างรางรถไฟ
ขอปืนขาวข้างรางรถไฟหน่อย
โอเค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 
กูตามอยู่กูตามคันนี้อยู่
ตายแล้วตายแล้ว หมดยังหมดยังหมดยังไปกลางเป็นไง
เหลือบนรถคนนึงเหลือบนรถคนนึง
หนูคนนึง
ยิงกดให้อยู่กดให้อยู่
ผมลงซ่อมก่อนนะไอ้เหี้ยล้อแตก
เบิร์เลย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 มา
มือนี่มาฮะ
เหมือนเขารอดไปคันนึง
เหมือนมันจะยิงโดนแต่ก็ไม่โดนเลยมัน
ปืนรอดปืนรอด
เหมือนจะไม่โดนแต่ก็โดน
ทางรถไฟทางรถไฟเลย
มันหน่วงหน่วงไงไม่รู้อะ
เส้นไปไหนล่ะ
เข้าเมืองเข้าเมือง ใครไม่มีหน้าที่เอาศพมารวมกันหน้าโฮมโปรเลยใครไม่มีหน้าที่อะไรอ่ะเอาศพมารวมกัน ซ่อมรถซ่อมรถอย่าปล้นนะซ่อมรถซ่อมรถ
ต่อเพื่อนตรงไหนแล้ว
ใครไม่มีศพใครไม่มีศพ
เขาตรงรางรถไฟไล่อยู่
ใครไม่มีศพ
ดิวมาประมูล
เลยกังหันป้าหรือว่ายังไง
แร่แก๊สแล้วแร่แก๊ส
เหลือศพนะเหลือศพนะ
เหลืออยู่ศพหนึ่งนะ
เราหายไปไหนสองคนน่ะเข้าวอลหน่อยดิ
ชิริวโดนเอาอุ้มไอ้ตั้งแต่แรกแล้ว
รอมันกดเคสไม่เป็นไร
อีกศพหนึ่งอยู่ไหน
อยู่ที่ผมอยู่ที่ผม
ไม่ใครมือว่างเปล่ามาเอาศพ กับผมหน่อยอ่ะ
แต่แล้วเนี่ยเงียบจัง
เขาแรกแก๊สเลยเข้าบนเขาเลย
ที่ว่างอ่ะ
มีใครมือว่างอีกไหมนี่ไม่ใช่ถือปืนอ่ะ
ติดฝั่งทะเลอ่ะ
เขาเขื่อนใช่ปะ
เขาแรกแก๊สติดฝั่งทะเลอ่ะเออ
งั้นพี่ไปช่วยมัดนะ
ถุงห่อมีทุกคนนะที่นี่
เลไม่มีเลไม่มี
ไม่มีตำรวจยึดไป
ไม่มีไม่มี
ไปเบลไปทาไอ้ที่ก็ได้
240ไม่รู้ว่ะหาไม่เจออ่ะ
มันจะหลุดแล้วแป๊บนะคุกกิ้งบนเขาเนี่ย
มาแล้วนะรอมาแล้วเราต้องแยกแล้ว
มีใครว่าอีกไหม
ไปแยก
ยังไม่ได้ห่อไม่ใช่หรอ
ยังไม่ได้ห่อยังไม่ได้ห่อ
อันนี้เรียบร้อยยังจะได้แยก
จำจุดเลยใครที่มีห่อแล้วแยกมาจำจุดเลย
มันเป็นหน้าที่ของปืน
โอเค
ตามนำใครจะนำนับห่อก็เป็นคนนับเลย ใครจะนำเสนอ
ตอนนี้มันห่อกันแล้วนะตอนนี้มันห่อกันแล้วนะ
ตอนนี้มัดอยู่ไหนมัด
เฮ้ยใครถือศพกดวอลดิ
ผมอยู่
ตอนนี้เลย
ฝั่งริมทะเลเลยครับพี่ผมหามันอยู่
ใครมีศพกดวอให้หน่อยกดวอใครมีศพกดวอ
นับหน่อยนับหน่อยนับคนนึง
อยู่แลกแก๊สเหมือนกัน
มี4คนที่ไม่มีศพเอ็ดหรอ
ไม่ศพเหลือนะมาเอาเปล่า
ไหน
แน่หลังโฮมโปรหลังโฮมโปร
กำลังไปขอจีหน่อยไม่รู้
ไม่ได้กลุ่มหน่อยเดี๋ยวมากไป
ผมอุ้มนะ
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ